ตรงนั้นเมื่อกี้ไล่กัดลูกปลาเต็มหน้าพี่เลย ตีขึ้นไปตีขึ้นไปตรงช่องนั้นแหละช่องนั้นแหละตีขึ้นไป
นั่นนะ
อีกซ้ายนิดนึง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 
แถว
ซ้ายนิดนึง เก็บซ้ายนิดนึงเดี๋ยวมันไป ซ้ายนิดนึง
โอ้ยสายลมมาลมมาขอโทษ
โธ่ ลมมาอีกเอ้าซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เห็นนู้นไหมเห็นไอ้กิ่งไม้กองๆนั่นป่ะตรงนั้นแหละ
เห็น ไอ้สีส้มๆอ่ะ
นั่นแหละตีไป
โดนแล้วพี่เดียวโดนแล้ว
มางัดขึ้นมา
หูยไซดีด้วยพี่เดียว โอ้ยไซดีอ่ะโอ้ย
โอ้ ไซโลเลยเนี่ยดีม
ตัวแรกโดนแล้วพี่เดียว
โอ้ไซส์ใหญ่มากไซโลไซโลเดี๋ยว
อุ้ยถึงโลไหมหนูว่าถึงอ่ะ
ใกล้เคียงเลยแหละ
อุ้ย
พี่เห็นมันว่ายพี่เห็นมันว่ายตามมาเลย
ไม่น่าเชื่อ โอ้โหดูดิทุกคน อุ้ยหนูว่าโลครึ่งว่ะจริงๆ
ใหญ่มากลองเทียบความยาวกับของแขนดีมดิ
นี่
อือหือ
เฮ้ยมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย สีส้มๆนะฮะ
Gen 2
ตัวนี้
นะครับ Gen 2
มอแปะซาก็เกินอะเอาไม่อยู่อะตัวเนี้ยบอกเลย
ตัวใหญ่มาก
เจนทูนะวัดติดเดียวก็โดน
อย่าให้ดูด้วยข้างในมันมี Forget Finger รุ่นใหม่
ใช่
กัดเต็มๆว่ายน้ำนูนมาเลย ดันกลับไปทางโอเควางปลาไว้ก่อน
เอ อ โอ้โห นี่ นี่
เดี๋ยวมันดูหน้านี่มีแต่โคลนเนี่ย
นี่ Forget Single รุ่นใหม่ FGS Plus นะคะทุกคน New เลย
ขอดูหน่อย ตัวนี้ก็เป็น FGS Plus นะครับตอนนี้เป็น Forget Finger รุ่นใหม่แล้วนะตัวนี้นี่เป็นลูกหมุนลูกปืนด้วยนะครับ เป็นลูกหมุนลูกปืนด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาปลากัดเนี่ยไม่มีตะกั่วขวางเลยเวลาปลากัดเนี่ยกัดลงที่ก้านเบ็ดเลยน้องดีมลองใส่ให้ดู
นี่เดี๋ยวจะใส่ body กลับคืนไปให้ดูนะ
ลองย่นกลับไป นี่ขนาดน้องดีมเป็นคนที่วัดเบานะ
วัดเบาใช่
ใช่วัดเบามาก แล้วลองบีบหัวให้ดูบีบหัวให้ดู
นี่ เปิ
ปึ๊บ
ดเยอะกว่ารุ่น Forget Single รุ่นเดิมอีกนะทุกคน
นี่
นี่เราก็พัฒนาอัปเกรดมาอีกหนึ่งขั้นแล้ว
น้องดิ
คือแบบ โอ้โห จะเปิดยังไงดี
ไม่ใช่น้องบีม
นี่
บีบค้างไว้บีบค้างไว้กับบีบหัวไว้ก่อนพี่จะให้เพื่อนๆดูเห็นไหมครับว่าตอนนี้ที่น้องบีมบีบลงไปเนี่ย ไม่มีตะกั่วแล้วนะเพราะว่าตะกั่วเราถอยอยู่ข้างหลังทีนี้กลายเป็นว่าเวลาปลากัดเนี่ยกัดลงที่ก้านเบ็ดเลยแล้วเราวัดที่ติดแน่นอน
ใช่ ใช่ เนี่ยดีมจับแต่ก้านเบ็ดเลยเนี่ยไม่โดนตะกั่วเลยเนี่ย
แล้วก็ราคาเท่าเดิมด้วยแถมลูกหมุนข้างหลังเป็นแบบแบริ่งด้วยเห็นไหม
ก้านเบ็ด ใช่ ใช่ลูกเหมือนลูกปืน
ใช่สุดยอดมากๆตัวนี้
นี่ ลื่นมากลื่นปื๊ดเลย
ราคาเท่าเดิมด้วย
ราคาเท่าเดิม
นี่ครับแล้วก็ปลาไซส์โลของน้องดีมมายกมาให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึง
นี
โอ้ย่
สวยงาม
โอ้โห
โอ้โห วันนี้
โลกว่า
นี่
นี่ โอ้โหแน่นอนจริงๆฝากไว้ครับ Forget Finger รุ่นใหม่นะ140 บาทเท่าเดิมเนาะ โอ้ยาวยาวมากยาวมากโอ้ยาวเกือบเท่าแขนเลยนี่หว่า โอ้โห <laughs> หมาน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 
เย่ ตอนแรกอะที่เรามาเดินอะเราไม่เห็นนักตกปลาสักคนเลยนะ
ตอนนี้มีมา2ละ
พอเราถ่ายคลิปเงยหน้าขึ้นมามองรอบๆอ้าวนักตกปลามาจากไหนวะหรือว่า
นี่ชูปาบอกพี่หนูได้ปลานะชู
เราเสียงดังเกินไปวะ
นี่บอกนะหนูได้ปลานะยังไง
ไม่เอา
เออรู้จักเขาหน่อยนี่นะได้ปลานะ
รู้จักเหรอพี่เดียวรู้จักเหรอ
รู้จัก
ชื่อน้าอะไร
นะเอ็มนะเอ็มนะเอ็ม
น้าเอ็ม
มีชูปลาชูปลา ชูปลาหน่อย
น้าเอ็มปะคะ
อ่ะชูปลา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 
ไม่ใช่เหรอ จะบอกว่าหนูได้ปลาแล้วนะอุ้ยเขิน พี่เดียวอะแกล้งหนูอีกแล้ว
เอ็มไหนวะ
เอ็มไหนวะ กวน ชอบแกล้งอย่างเงี้ย
นู้นอีกคนหนึ่งนู้นอีกคนหนึ่ง
กราบสวัสดีนักตกปลาทุกท่าน หากคุณกำลังชอบตกปลาและคุณกำลังดูช่อง Fishing Easy แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้วเพราะเราตกปลาทะเล popping jigging casting trolling ตกไปทุกอย่าง เราตกปลาน้ำจืด ปลาบึก ปลาชะโด ปลาช่อน ปลากระพง ปลากระตุก ปลายี่สก ปลาซิว ปลาสร้อย หรือแม้แต่ปลาหายากอย่างเช่นปลาเวียน ที่ Fishing Easy เรามีให้ทุกท่านดู เราตกปลา Fishing Park รวมเทคนิครูปแบบการตกปลาต่างๆไว้ทั้งหมดในช่วง
ขอไปมือใหม่หัดตกค่ะ
หรือจะตกกุ้งตกปูตกหอย Fishing Easy เรามีให้ดู หากคุณชอบเดินป่าผจญภัยค้างแรมทำอาหาร หรือชอบดูนมนมนมขาวๆใหญ่ๆ ที่ Fishing Easy เราก็มีให้ดู ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไร ถ้ามันกินเบ็ดเข้าไป เราจะงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดมันขึ้นมาให้ทุกท่านดู และก่อนที่ทุกท่านจะชมคลิปของเรา ให้ทุกท่านตั้งสติและฟังให้ดี หากท่านเป็นคนที่อิจฉาตาร้อน จิตใจอ่อนไหว และมองการตกปลาว่าเลวทรามต่ำช้า บาปกรรม หรือหม่อมแม่สอนพูดจาแต่คำดอกไม้ ทางเราก็ขอพนมสองมือขึ้นกราบและขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกท่านกดปิดและไปดูช่องอื่น เพราะช่องนี้มีแต่คำหยาบคาย ความจังไร เกือบทุกคลิปเลย ส่วนน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ไปเรียกหม่อมแม่มานั่งดูด้วย เพราะมีตัวอย่างที่ไม่ดี และบางสิ่งก็ไม่ควรทำตาม เมื่อดูจบก็ช่วยแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ด่าเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ